อัปสรามีเดียเซอร์วิสสื่อของทางกัมพูชาได้มีการรายงานถึงสถานการณ์การท่องเที่ยวไทย ซึ่งณเวลานี้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วกว่า สิบห้า ล้านคน โดยได้มีการระบุถึงเหตุผล สอง ข้อหลักๆในการที่ประเทศไทยสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ซึ่งจากการรายงานดังกล่าวนี้เองนะครับ มีชาวกัมพูชาเข้ามาแสดงความคิดเห็นกว่า หนึ่งพัน ความคิดเห็น พร้อมกับมีการแชร์ไปแล้วกว่า หนึ่งจุดสอง พันครั้ง ชาวกัมพูชาพวกเขาจะมีมุมมองในเรื่องของการท่องเที่ยวของไทยอย่างไร และรวมถึงพวกเขาจะมีมุมมองต่อการท่องเที่ยวของกัมพูชาอย่างไรกันบ้าง ติดตามได้ทาง Up Comment ครับ คลิปนี้สนับสนุนโดยบริการ YouTube Premium ของแท้ราคาถูก ห้าสิบห้า บาทต่อเดือน ดูหนังฟังเพลงไม่มีสะดุด ดู YouTube แบบไม่มีโฆษณามากวนใจ ใช้ได้หลายอุปกรณ์ ฟังเพลงขณะล็อกหน้าจอพร้อมใช้งานแอป YouTube Music ฟังเพลงฟรีๆ ปลอดภัยสมัครง่ายใช้แค่อีเมล มีแอดมินดูแลทุกขั้นตอน ไม่มีสัญญาผูกมัดยกเลิกได้ทุกเวลา ที่บอกว่ามาจากช่อง Up Comment รับวันใช้ฟรีเพิ่ม ห้า วัน สนใจคลิกลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือแอดไลน์ แอท ทูบ สามหกศูนย์ อัปสรามีเดียเซอร์วิสสื่อของทางกัมพูชาได้มีการรายงานข่าวสถานการณ์การท่องเที่ยวของไทย โดยได้มีการรายงานอ้างอิงจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ที่ได้มีการพูดถึงจำนวนนักท่องเที่ยวของไทย ซึ่งในปัจจุบันณเดือนมิถุนายนนะครับ มีจำนวนกว่า สิบห้า ล้านคน และสามารถสร้างรายได้จากนักท่องเที่ยวต่างชาติอยู่ที่ แปดจุดสี่ แสนล้านบาท โดยทางสื่อของกัมพูชารายดังกล่าวได้มีการระบุถึง สอง เหตุผลหลักๆ ที่ประเทศไทยสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ นั่นก็คือเรื่องของการเดินทางที่สะดวกสบาย และรวมถึงอาหารที่พักที่มีราคาถูก ซึ่งจากโพสต์ดังกล่าวนะครับ มีชาวกัมพูชาแชร์เรื่องนี้ไปกว่า หนึ่งจุดสอง พันครั้ง และรวมถึงมีการเข้ามาแสดงความคิดเห็นกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย ความคิดเห็น โดยชาวกัมพูชาได้มีการแสดงความคิดเห็นในเชิงตำหนิรัฐบาลกัมพูชา ซึ่งบางท่านถึงขนาดบอกว่ารัฐบาลกัมพูชานั้นขี้โม้ สืบเนื่องมาจากการที่การท่องเที่ยวของกัมพูชา มักจะมีการออกมาพูดถึงจำนวนนักท่องเที่ยว โดยบอกว่ากัมพูชามีนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากอยู่เสมอ ซึ่งชาวกัมพูชาบางรายนะครับ ได้บอกว่าที่แท้จริงแล้ว บรรยากาศการท่องเที่ยวของกัมพูชานั้นเงียบมากณขณะนี้ นอกจากนี้นะครับ ชาวกัมพูชา พวกเขายังเข้ามาชื่นชมในเรื่องของสถานที่อาหารและความสะดวกสบายในการท่องเที่ยว ซึ่งบางท่านก็บอกว่าเคยมาเที่ยวเมืองไทยแล้วยังอยากกลับไปอีกเลย นอกจากนี้นะครับ ชาวกัมพูชาบางส่วนก็ได้มีการตำหนิเรื่องการคอร์รัปชันของเจ้าหน้าที่กัมพูชา รวมถึงมีการบอกว่ากัมพูชาค่อนข้างอันตรายสำหรับนักท่องเที่ยว และรวมถึงยังมีราคาแพง ซึ่งนั่นก็เป็นเหตุผลที่ทำให้นักท่องเที่ยวไม่นิยมมาเที่ยวกัมพูชา เอาละครับ ไปลองฟังความคิดเห็นของชาวกัมพูชากัน ชาวกัมพูชาท่านแรกครับเขาแสดงความคิดเห็นว่า ผมไปประเทศไทยเจอกับชาวต่างชาติหลายสัญชาติ พวกเขามาเยี่ยมชมประเทศไทย เพราะว่าการต้อนรับที่ดีมาก แถมยังมีความสนุกสนานกับการบริการทุกรูปแบบ ความคิดเห็นต่อไปครับ ทำไมนักท่องเที่ยวชอบมาเที่ยวประเทศไทยอย่างนั้นหรอ มันก็เป็นเหตุผลที่รู้กันอยู่แล้ว ประเทศไทยมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย อาหารของพวกเขาก็เยอะแยะ สรุปแล้วประเทศของพวกเขาสวย มีสถานที่สนุกสนานมากมายไม่เหมือนในเขมร ผมทำงานอยู่ประเทศไทยก็สงสัยว่าทำไมประเทศพวกเขาถึงพัฒนาเร็วจัง ที่นี่มีชาวเขมรชาวลาวมาทำงานในประเทศไทยเป็นจำนวนมาก ความคิดเห็นต่อไปครับ ผู้นำเขาไม่เคยอวด พวกเขาขยัน แต่เราชอบอวด ไม่ยอมยกเลิกค่าวีซ่า ต้องมีเงินทอนตลอด ปัญหาเงินดอลลาร์ก็ใช้ยาก แล้วใครเขาจะอยากมา แค่คิดก็ปวดหัวแล้ว ความคิดเห็นต่อไป เรามีคนมาเที่ยวกี่คนกันเอง แต่รัฐบาลโม้ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ความจริงแล้วมันเงียบมาก ความคิดเห็นต่อไปครับ ชาวเกาหลี ญี่ปุ่น จีน ฝรั่ง มาเที่ยวประเทศไทยวันหนึ่งเยอะแยะ เงินเข้าประเทศไม่ต่ำกว่าล้านดอลลาร์ต่อวัน ความคิดเห็นต่อไป เพราะว่าประเทศไทยคิดถึงชาติเป็นอันดับแรก ความคิดเห็นต่อไปครับ พวกเขาเอาชนะเขมรเมื่อพูดถึงเรื่องของอาหาร ความคิดเห็นต่อไป เราจะดึงดูดนักท่องเที่ยวขนาดนี้ได้ยังไง ต่างประเทศเขามีการพัฒนาและเติบโตทุกปีไม่เหมือนกับในกัมพูชาของเรา ความคิดเห็นต่อไป เขมรเราไม่มีอะไรต้องอายหรอก เวลาไปเขมร สแตมป์เข้าเมืองก็ต้อง สามสิบ เหรียญ กว่าจะรู้ว่าถูกหลอกก็ต้องมาถึงที่นี่ก่อน นี่แหละที่ว่าใครๆไม่อยากมาเที่ยวเขมร ความคิดเห็นต่อไป เพราะมีบริการทางเพศต่างชาติเลยชอบ ความคิดเห็นต่อไปครับ เราควรศึกษาจากประเทศไทยเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามาเยี่ยมชมมากขึ้น ความคิดเห็นต่อไป คนไทยให้บริการแก่นักท่องเที่ยวดี และให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มใจ มันเป็นทัศนคติของคนไทย นักท่องเที่ยวต่างชาติสามารถเดินทางได้อย่างปลอดภัยและสบายใจ และพวกเขาก็ยินดีที่จะเดินทางมาซ้ำแล้วซ้ำอีก แต่ว่ากัมพูชาแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง เมื่อชาวกัมพูชาเห็นนักท่องเที่ยว คนเขมรมักจะเห็นเป็นเงินก่อนเป็นอันดับแรก ดังนั้นนักท่องเที่ยวจึงรู้ว่ามันไม่ใช่บริการจากใจของชาวเขมร ความคิดเห็นต่อไปครับ เขมรเรานักท่องเที่ยวหายหมดแล้ว ธุรกิจตอนนี้เงียบจะตายอยู่แล้ว มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ยังไงพวกเขาก็แพ้เขมรในเรื่องของการทุจริตจากรุ่นพ่อถึงรุ่นลูก และกำลังจะเป็นรุ่นหลาน ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้เขาบอกว่า ฉันเคยไปเมืองไทยราวครั้งหนึ่ง ฉันยังอยากจะไปเที่ยวอีกเลย ความคิดเห็นต่อไป มันไม่ใช่แค่เรื่องของการท่องเที่ยวเท่านั้น ประเทศไทยยังมีรายได้จากภาคส่วนอื่นๆอีก เช่นการเกษตร ความคิดเห็นต่อไป ท่านนี้เขาบอกว่า ก็พวกเขาไม่ได้มีการทุจริตมากเหมือนกับพวกเรา ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้เขียนสั้นๆไว้ว่า เขมรควรเรียนรู้จากประเทศไทย ความคิดเห็นต่อไปครับ สิ่งที่พวกเขาทำได้ดี ฉันยังไม่เคยเห็นพวกเขาอวดเลย แม้แต่ครั้งเดียว ความคิดเห็นต่อไป เราควรต้องเรียนรู้ในเรื่องของการบริการที่มีราคาไม่แพง หยุดการตั้งราคาจากปากคนขาย รัฐควรมีข้อกำหนดป้ายราคาเพื่อเศรษฐกิจของเรา ความคิดเห็นต่อไปครับ นี่ผมพูดจริงๆนะ ตอนนี้เขมรไม่มีใครมาเที่ยว เพราะว่ามีการพูดถึงเรื่องการค้ามนุษย์ ผมคิดว่าสมัยก่อนกัมพูชามีการพัฒนามากกว่านี้อีก ความคิดเห็นต่อไป ตามพวกเขาให้ทัน อย่าปล่อยให้พวกเขานำมากจนเกินไป ความคิดเห็นต่อไปครับ ชาวต่างชาติไปเที่ยวเมืองไทยเยอะมาก มันก็มีแต่เขมรเราเท่านั้นแหละ ความคิดเห็นต่อไป ที่เขมรกลางคืนตอนนี้มันเงียบมาก มีแต่นักเลงแข่งมอเตอร์ไซค์ ความคิดเห็นต่อไปกันเลยครับ ประเทศไทยไม่มีการปล้นนักท่องเที่ยว ความคิดเห็นต่อไป ประเทศไทยแม้แต่คนเขมรเองยังอยากไปเยือน ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เขียนสั้นๆไว้ว่า ถึงขนาดนี้แล้วพวกเขายังไม่โม้เลย ความคิดเห็นต่อไป ทุกบริการของกัมพูชาเป็นของเอกชนทำให้มีราคาแพง นั่นก็ทำให้ชาวต่างชาติไม่อยากมา เราต้องหัดเรียนดูเพิ่มเติม เพราะว่าทรัพยากรมนุษย์มีความสำคัญที่สุด มาต่อกันอีกสักสองความคิดเห็นครับ ท่านนี้เขาบอกว่า คนเขมรไม่ยอมทำอะไรแบบนี้ เพราะว่ารัฐบาลนั้นไม่ได้กำไร แต่ถ้าเป็นคนไทยถึงแม้กำไรน้อย แต่ถ้าประชาชนได้กำไร พวกเขาก็ทำ มาปิดท้ายกันด้วยความคิดเห็นของชาวกัมพูชาท่านนี้ครับ เขาบอกว่ามันน่าเศร้าที่พวกเราพยายามเปรียบเทียบประเทศของเรากับประเทศไทย บางครั้งฉันรู้สึกว่ามันเป็นการดูถูกประเทศตัวเอง ครับผม และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจาก Up Comment ได้ใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ